สวัสดีครับ มาครับ วันนี้มาแนะนำร้านกาแฟ ไร่เตยวันอยู่ที่อำเภอพบพระจังหวัดตากนะครับ ท่านใดมาเที่ยวหรือทำธุระอำเภอแม่สอดก็ห่างจากอำเภอแม่สอดขับรถมาประมาณ 30-40 นาทีนะครับ พอมาถึงก็จะมีลานจอดรถอยู่ด้านหน้า เดินเข้ามาจะเป็นร้านกาแฟนี่นะครับ ไร่เตยวันกาแฟ มีกาแฟเครื่องดื่มอื่นๆ มีมุมถ่ายรูปเยอะมากเลยนะครับ แล้วก็ยังมีพิพิธภัณฑ์อยู่ด้วย โอ้ เพิ่งรู้นะตอนเข้ามานี่นะครับ นี่ครับ นี่เป็นของเก่า ของโบราณสะสมอลังการใช้ได้เลยนะครับ ร้านน่านั่งน่าถ่ายรูป นี่ก็จะเป็นบัลลังก์เหล็กแห่ง7อาณาจักรหรือเปล่า <laughs> นี่ก็จะพาชมในตัวร้านกาแฟนะครับ โคมไฟสวยๆ ชุดเก้าอี้ มีเรือสำเภา แล้วก็มีนาฬิกาโบราณนะครับ นาฬิกาโบราณก็นี่นะครับ ชอบตรงที่ว่าไม่ได้ตั้งโชว์เฉยๆนะครับ ใช้งานได้จริงด้วย ยังเดินลานยังเดินอยู่ แสดงว่า ร้านหรือเจ้าของร้านนี่เอาใจใส่มากๆเลยนะครับ ต้องดึงลานทุกครั้ง ข้างนอกออกมาก็ฝนตกนะครับ ช่วงตอนนี้ ซึ่งไม่มีคนแทบไม่มีคนเลยตอนนี้ มีเก็บค่าเข้าเลยนะครับ แต่วันนี้ฝนตกเขาเลยให้ผมเข้าฟรีนะครับ ลองสั่ง โกโก้มาชิมครับ ก็ใช้ได้ เพราะว่า ไม่ค่อยคอโกโก้หรือไม่ดื่มกาแฟนะครับ ส่วนตัวดื่มแต่ชาเขียว แต่วันนี้ มาชิมโกโก้ร้อน เพราะว่าฝนตกอากาศเย็น นี่ก็จะเป็นโซนพิพิธภัณฑ์นะครับ เราไม่ได้เสียค่าเข้า เพราะว่าฝนตกเขาให้เข้าฟรีนะครับ ใจดีมาก นี่จะเป็นเครื่อง ถ้วยชามโบราณ มีอวตารด้วย มีมุมถ่ายรูป 3D ด้วยนะครับเนี่ย อันนี้เล่นแสงสีใช้ได้ ลองจับดูน้อย แทงเขาให้ <laughs> โอ้ นี่นะครับ อลังการเลย มีฟาโรห์ จากมันนั่งร้านกาแฟนะครับ เรามาดู พิพิธภัณฑ์ในร้านกาแฟด้วย เจ๋ง อลังการงานสร้าง นี่จะเป็นซอมบี้ เรามาเดินขึ้นชั้น2ของพิพิธภัณฑ์ จากไร่เตยวันกาแฟ เดินขึ้นมาก็จะเจอพวกอะไรนักรบโรมันนะ ชุดเกราะ นี่จะเป็น จักรหรือเปล่าจักรเครื่อง ดูสิครับพิพิธภัณฑ์ขนาดย่อมๆไม่ใช่เล่นๆเลยนะครับนี่ โซนพวก ชมไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้ ก็เป็น มี ขุนศึกจีนเหรอ เครื่องถ้วยเครื่องปั้นโบราณ ฮ่ายบัดดี้ มีหอก เครื่องถ้วยสวยๆมีพระพุทธรูปโซนไทยก็มี โซนไทยนี่ก็เป็นโซนออกจีนๆมุมถ่ายรูปเยอะครับ นี่ชั้น2ชั้น2ลองส่องไปดูข้างล่างนะครับข้างล่างก็จะมี อัญมณีก็มีอยู่นะหน่อยๆ พวก แก้วอะไรอะ คล้ายๆแก้วโป่งขาวก็มี เราลงจากชั้น2ไปครับไป หาถ่ายรูปเล่นดีกว่า นี่จะเป็นมุม3มิติ ให้ถ่ายเล่นนะครับ เป็นอวตาร ทำดีมากเลยเนี่ยอลังการใช้ได้
ว้าว เปลี่ยนสีตามด้วย
ก็จะมีไฟ เล่นสีแสง นี่จะเป็นมุมถ่ายรูป3มิตินะครับมาเล่นกันได้ ด้านนอกก็จะมีหุ่นยนต์มีมุมมีสวนเยอะแยะเลย ซึ่งฝนตกไม่ได้ไปถ่ายนะครับมาแค่นี้มาร้านกาแฟและพิพิธภัณฑ์ด้านข้าง ในพิพิธภัณฑ์ก็เหมือนจะมีร้านอาหารอยู่ด้วยนะครับ สั่งอาหารทานได้ เพิ่งมารู้ตอนหลังนะครับ หาดูข้อมูล แล้วเห็นว่ามีสระน้ำอีกนะครับ สระน้ำกว้างมาก แล้วก็มีมุมถ่ายรูปรอบๆอีกเยอะมากเลยครับ น่าสนใจ อาจจะใช้เวลาในการกินกาแฟ 20-30 นาที เดินชมพิพิธภัณฑ์อีก 30 เดินรอบๆอีก 30 ก็ประมาณ ชั่วโมงถึง 2 ชั่วโมงได้นะครับ ถ้ามีครอบครัวเด็กหรือ พ่อแม่ก็พามาเที่ยวได้นะครับ ดีเลย หรือเหมาะสำหรับการเดทนะครับ ใช้ได้ โอเค หรือพูดคุยงานธุรกิจก็คุยกันในร้านกาแฟก็ได้นะครับ ถ้ามีเด็กหรือครอบครัวติดมาด้วยก็ ให้เที่ยวชมสวนชมพิพิธภัณฑ์ได้ สบายๆเลย โอเค ไว้เท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ติดตามกันด้วยนะครับ ไปแล้ว สวัสดีครับ